สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ 85 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ต่อไปนี้ไม่มีค่าโน้ตใหม่หรือ pattern ใหม่แล้วนะครับ แต่ 6 ข้อที่เหลือของคอร์ส Simple Time จะเสริมสิ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะมีโอกาสได้เจอในการเล่นดนตรีให้นะครับ สำหรับข้อนี้เป็น Time Signature ใหม่ แต่ขอย้อนกลับไปทบทวน Time Signature เดิมที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะครับ Time Signature นี้เรียกว่า Common Time หรือบางคนเรียก C เต็ม Common Time มี 4 จังหวะในแต่ละห้อง หรือจำง่ายๆเลยก็คือมันนับ 4 จังหวะต่อห้องเหมือนกับ 4 4 ลองนับจังหวะโจทย์ข้อนี้พร้อมกับผมสักรอบนะครับ เตรียมตัวครับ 1 2และ 4และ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 2และและและ1 2 4และ3และ4 2และ3และ1 4และ1และ2และ4 Time Signature ใหม่ คล้ายๆกับ Common Time แต่จะมีเส้นตั้งฉากขีดขวางตัว C เรียก Time Signature นี้ว่า Cut Time หรือ C cut ถ้าแบบไทยๆเลยก็ C แบ่งครับ วิธีเล่น Time Signature นี้ก็คือ ลดค่าจังหวะต่อห้อง ลดค่าโน้ตและ Rest ลงครึ่งหนึ่งทั้งหมดครับ จากตัวอย่างแบบฝึกนี้มี Time Signature เป็น Cut Time ต้องลดค่าจังหวะต่อห้อง ลดค่าโน้ตและ Rest ลงครึ่งหนึ่งทั้งหมดจากที่เรามองเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นในความคิดของเราต้องเห็นแบบนี้และคิดแบบนี้นะครับ นับจังหวะโจทย์ข้อนี้พร้อมกับผมครับ เตรียมตัวครับ 1 3 4 2 3 2 4 2 2 3 4 2 4 1และ 4 1 2 3 3 4 1 4 1 3 4 1 2 3 4 2 3 คราวนี้ย้อนกลับมาโจทย์เดิมครับ ย้ำนะครับ สิ่งที่ทุกคนมองเห็นตอนนี้เป็น cut time ต้องลดทุกอย่างลงครึ่งหนึ่งจากที่เห็นนะครับ รอบนี้ปรบจังหวะนับจังหวะพร้อมกับผม อย่าลืมสังเกตเท้าที่นับด้วยนะครับ ต้องเป็น 2 จังหวะต่อห้อง ไม่ใช่ 4 จังหวะแล้วนะครับ และตั้งแต่รอบนี้จนถึงรอบสุดท้าย วนตามขั้นตอนเดิมครับ เตรียมตัวครับ รอบที่ 3 1 3 4 2 3 2 4 2 2 3 4 2 4 1 และ 4 1 2 3 3 4 1 4 1 3 4 1 2 3 4 2 3 รอบที่ 4 1 3 4 2 3 2 4 2 2 3 4 2 4 1 และ 4 1 2 3 3 4 1 4 1 3 4 1 2 3 4 2 3 รอบที่ 5 รอบสุดท้าย อย่าลืมนะครับ เมื่อไหร่ที่เจอ cut time ให้ลดจังหวะ ลดค่าโน้ตและ rest ลงครึ่งหนึ่ง ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ 86 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ